สวัสดีค่ะพบกับช่องเกษตรมือใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไป ขายปลาหมึกย่างที่อำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรกันนะคะ ทุกวันพฤหัสนะคะ วันนี้เราเตรียมไปก็มี หนวดอาเกน หนวดหมึกดำแล้วก็ คอเปรูผสมหนวด ตัวปลาหมึกดำแล้วก็ ตัวอาเกนนะคะแล้วก็มีไข่นี่แหละค่ะ ไข่ตัวนี้ก็ เราทำไปสองกิโลนะคะวันนี้เราเสียบได้สองกิโลก็ได้ยี่สิบเจ็ดไม้นะคะสำหรับไม้ละยี่สิบบาทค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ไข่ตัวนี้เราจะต้มก่อนนะคะถ้าเราต้ม ไข่เขาจะ ใหญ่ขึ้นมานะคะ แล้วเวลาที่เราย่างก็จะสุกง่ายนะคะ สุกเลยละค่ะ แค่เราย่างให้ร้อนๆก็กินได้แล้วนะคะ จะไม่เสียเวลาสำหรับย่างนะคะ เพราะบางทีเราย่างนานไข่เขาอาจจะหลุดได้นะคะ วันนี้เราก็ ไม้ห้าบาทเราก็เอาไปห้าร้อยห้าสิบไม้นะคะ ส่วนตัวปลาหมึกดำก็ แปดกิโลแล้วก็ ไอเจนนี้ก็ ห้ากิโลนะคะ รวมๆแล้ววันนี้ก็สามสิบโลนะคะเพราะว่าเราลงจุดเดียวนะคะแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะค่ะ ค่ะ เรามาถึงตลาดแล้วนะคะก็ประมาณสามโมงครึ่งเหมือนเคยค่ะ วันนี้เราลืมร้านของเรานะคะ ที่บ้านเราเรียกว่าฝาเผือกนะคะที่รอง ร้านของเรานะคะที่ ปูกับแผ่นเหล็กของเรานะคะกับขาเหล็กของเรานะคะ ก็ได้ฉุกเฉินได้โต๊ะคัดกรอง ของตลาดนะคะโต๊ะเล็กๆนะคะ ก็พอได้แก้ขัดนะคะวันนี้ มาก็ สายแล้วยังลืมของอยู่นะคะเนี่ยขาก็ ต้องใช้อิฐรองนะคะ อย่างดีนะคะที่ยังมีโต๊ะให้เราใช้นะคะ วันนี้เราก็ เริ่มได้ขายตั้งแต่มาเลยนะคะตั้งแต่ฐานเรายัง ไม่เยอะนะคะยังไม่แดงนะคะเหมือนเคยนะคะ เราจะถ่ายให้ดูแค่แวบๆนะคะ เนี่ยตอนนี้ก็ มืดแล้วนะคะเราไม่มีเวลาที่จะ ถ่ายทำนะคะก็เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ เนี่ยค่ะก็เหลือแค่ ตัวเกณฑ์กับหมึกดำสามตัวนะคะ แล้วก็เหลือไม้นิดนึงนะคะไม้นี้เราได้ หั่นจากตัวใหม่นะคะเพราะว่า ไม้ของเราไม่พอขายนะคะส่วนตัวเหลือเยอะเราก็แปรรูปเป็นหนวดนะคะ น้ำจิ้มเราก็เหลือแค่นี้นะคะก็ ต้องลุ้นนะคะว่า จะเป็นยังไงนะคะ เพื่อนๆก็ขายดีกันทุกคนนะคะวันนี้ร้านผลไม้เยอะๆก็หมดนะคะอยู่ตรงไกลๆนั่นนะคะ เก็บร้านกัน เริ่มจะเก็บกันแล้วล่ะค่ะก็ ถือว่าวันนี้ใช้ได้นะคะ คนเดินตลาดก็เยอะนะคะ เนี่ย คนก็เริ่มจะหมดแล้วนะคะ ลูกค้าเราเริ่มจะกลับบ้านกันหมดแล้วนะคะร้านข้างๆเราก็หมดแล้วเก็บไปแล้วเหมือนกันนะคะ เราก็ จะรอดูก่อนนะคะว่าเราจะ ได้ขายอีกหรือเปล่านะคะ ข้างหลังเราก็เป็นร้านเสื้อผ้านะคะตอนนี้เขาก็เริ่มทยอยเก็บกันแล้วล่ะค่ะ อ่ามาแล้วนะคะลูกค้า คนพิเศษคนสุดท้ายของเรานะคะวันนี้ สั่งปลาหมึกห้าสิบบาทเราก็แถมไปไม้หนึ่งเลยนะคะ อ่ารอบสุดท้ายนี้จะได้พิเศษกันทุกคนนะคะ เนี่ยก็ เหลือสองตัวนะคะวันนี้เพราะว่าน้ำจิ้มเราก็จะพอดีแต่ ตัวนี้นะคะตัวที่กำลังย่างอยู่นะคะ เหลือไม่เยอะแล้วนะคะพอได้ใส่กับตัวนี้นะคะ สรุปวันนี้ก็ขายดีเหมือนเคยนะคะสำหรับตลาดป่าติ้วนะคะ มาทีไรไม่ผิดหวังเลยนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ กลับบ้านกันได้แล้วนะคะ มีความสุขกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะ